สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาหาความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเมื่อเรารู้ความยาวแค่ด้านเดียวกันนะคะ ในที่นี้นะคะคุณครูจะให้อยู่สองสูตรก็คือสูตรที่หนึ่งคือพีทาโกรัสที่คิดได้นะคะ อีกสูตรที่สองก็คือเป็นสูตรของเพลโตเรามาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะคะโดยคุณครูมีเงื่อนไขว่า เอ บี ซี แทนความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เอ บี ซี แทนความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากและแน่นอนให้ C เป็นด้านที่ ยาวที่สุดนะคะในที่นี้มีตัว n ปรากฏขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะคะคุณครูให้ n แทนจำนวนเต็ม และ n ต้องเท่าเอ่อมากกว่าหรือเท่ากับเลขสอง n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหรือเท่ากับเลขสองดังนั้นตัวแรกที่เราเริ่มต้นจะต้องเป็นเลขสองนะคะอ่ะนักเรียนลองเริ่มที่เลขสองกันดูค่ะ ก่อนจะไปเริ่มที่เลขสองมีนักเรียนสงสัยคุณครูครับเป็นหนึ่งได้ไหม อ่า เราลองดูค่ะถ้าเป็นหนึ่งแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะถ้า n เป็นเลขหนึ่ง ตรงนี้นักเรียนจะต้องจับหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งด้วยส่วนด้วยสองนะคะคำตอบก็คือศูนย์ ความยาวเป็นศูนย์หมายความว่ายังไง ความยาวเป็นศูนย์ก็หมายความว่ามันไม่มีความยาว นะคะมันไม่มีความยาวมันเป็นไปได้ไหมอ้าวลองดูค่ะแล้วถ้าหากว่าตัว c นักเรียนจับหนึ่งกำลังสองบวกด้วยหนึ่งแล้วส่วนด้วยสอง คำตอบก็คือหนึ่งนะคะคำตอบก็คือหนึ่งถ้าเราจะทบทวนในเรื่องของพีทาโกรัสก็คือเราจับสองด้านสั้นบวกกันขอโทษค่ะเราจับสองด้านนี้ยกกำลังสอง นะคะแล้วลองจับบวกกันมันจะเท่ากับด้าน C ยกกำลังสองอันนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ มันถูกต้องแต่มันไม่เป็นไปตามหลักการสร้างที่สมัยเรียนม หนึ่งในการสร้างรูปสามเหลี่ยมถ้าหนูรู้ความยาวสามด้าน สมมติว่าหนึ่งหน่วยของคุณครูอยู่ตรงนี้นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมคะนี่ต้องมีวงเวียน นะคะหนึ่งหน่วยอยู่ตรงนี้หนึ่งตรงนี้ของครูคือตรงนี้นะคะอันนี้คือหนึ่งหน่วย เสร็จแล้วนักเรียนใช้วงเวียนปักที่นี่ใช่ไหมคะแล้วเราก็กางวงเวียนเท่ากับหนึ่งหน่วยแล้วเราก็ขีด ขีดส่วนโค้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือปักที่มุมหนึ่งนะคะนักเรียนก็วงเวียนปักที่มุมนี้แล้วความยาวส่วนโค้งจะท่องเท่ากับอีกตัวหนึ่งที่ครูกำหนดให้ในที่นี้คือศูนย์แสดงว่ามันไม่มีความยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสองเส้นเอามาตัดกันปุ๊บมันก็จะมาตัดกัน แหมมันก็คือกลายเป็น ส่วนของเส้นตรงซึ่งมันจะไม่ใช่สามเหลี่ยมหมายความว่ามันจะสร้างสามเหลี่ยมไม่ได้จำได้ใช่ไหมคะ ไม่ว่าสามเหลี่ยมอะไรค่ะ แม้กระทั่งสามเหลี่ยมมันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่ามาเป็นเลยสามเหลี่ยมมุมฉากเออเอางี้ดีกว่า นะคะเพราะฉะนั้น วิธีการรีเช็คว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า รูปนั้นสร้างเป็นสามเหลี่ยมได้ไหมนักเรียนคะทบทวนสองด้านสั้นบวกกันจะต้องมากกว่าด้านที่ยาวที่สุดเสมอ นะคะความยาวของสองด้านสั้นบวกกันจะต้องมากกว่าด้านที่ยาวที่สุดเสมอเท่ากันก็ไม่ได้นะเพราะถ้าเท่ากันเขาก็จะกลายเป็นส่วนของเส้นตรงทันที โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะด้านแรกเราเริ่มเลยค่ะเราเริ่มที่ n เป็นสอง ตรงนี้จะกลายเป็นถ้าหาอีกสองด้านหนูก็อาจจะได้อย่างนี้อีกหนึ่งคำตอบนะคะก็คือได้ หนึ่งจุดห้า สามส่วนสองคือ หนึ่งจุดห้า ตรงนี้เป็น สองกำลังสองบวกหนึ่งแล้วส่วนด้วยสองก็คือ สองจุดห้า นักเรียนอาจจะทำการเช็คตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นไปตามพีทาโกรัสไหม นะคะ เป็นไปตามพีทาโกรัส ขอโทษค่ะ เป็นไปตามสมบัติของสามเหลี่ยมมุมฉากไหมว่าจับสองด้านสั้นยกด้านสั้นยกกำลังสอง แล้วบวกกันนะคะ จะเท่ากับด้าน ที่ยาวที่สุดไหมอ้าวสี่บวกด้วยอะไร สองจุดสองห้า ได้เท่ากับ หกจุดสองห้า อันนี้โอเคไหม อ่ะอันนี้โอเคนะคะอ่ะ หกจุดสองห้า ได้เท่ากับ หกจุดสองห้า เพียงแต่ว่าเขาไม่ใช่จำนวนเต็มแค่นั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเช็คอีกทีนึงว่า แล้วสองด้านนี้บวกกันมากกว่าด้านที่ยาวที่สุดไหม สองบวกหนึ่งได้ สามจุดห้า มันไปมากกว่า สองจุดห้า ใช้ได้ไหม อ่ะ ใช้ได้นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ได้อะค่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เราก็เช็คบางตัวก็ได้เนาะ อ่ะ ต่อไปคุณครูจะทำให้ดูสัก สองสาม ตัวนะคะ แล้วก็ที่เหลือเราไปต่อยอดเองได้นะคะ ถ้า n เป็นเลขสาม ด้านนี้จะเป็นอะไรคะ สามกำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วยสอง ได้สี่นะคะ สามกำลังสองบวกด้วยหนึ่งส่วนด้วยสองก็ได้ห้า อย่างนี้นะคะ มันก็นักเรียนจำสูตรด้านบนให้ได้ นักเรียนจำ n กำลังสอง n กำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วยสอง อันนี้ n กำลังสองบวกหนึ่งแล้วส่วนด้วยสอง นะคะอ่าถ้านี่ตรงนี้เป็น n นะ โอเค อ่าถ้าเลขสี่นะคะ น่าจะกลายเป็นทศนิยมนะ สี่ สี่กำลังสองได้สิบหก อ่าสิบหกลบหนึ่งก็เหลือสิบห้า นะคะ สิบห้าหารด้วยสองก็เป็น เจ็ดจุดห้า นะคะ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็น สิบหก บวกด้วยหนึ่งแล้วส่วนด้วยสอง ก็เป็น สิบเจ็ด ส่วนด้วยสอง ก็คือ แปดจุดห้า นั่นเอง นะคะ เดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่ง อ่ะลองหาอีกตัวหนึ่งนะคะ คุณครูขอข้ามไปเป็นเลขคี่แล้วเราขอดูเลขเจ็ดนะ เจ็ด นะคะ เอาไปเรื่อยๆนะคะ เจ็ด สี่สิบเก้า ลบหนึ่งได้ สี่สิบแปด หารด้วยสองจะได้ ยี่สิบสี่ เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ ถ้าสมมุติว่าพีทาโกรัสของพีทาโกรัสเนี่ย ตัวเลขนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นเลขคู่หน้าเป็นคู่คำตอบข้างหลังจะเป็นทศนิยมนะคะ ถ้าตัวหนึ่งเป็นคู่ นะคะ อันนี้จะเป็นทศนิยม ถ้าด้านน้อยเป็นเลขคี่ ถ้าด้านน้อยเป็นเลขคี่นะคะ มันอีกสองด้านจะเป็นจำนวนเต็มนะคะ ถ้าด้านน้อยเป็นเลขคี่อีกสองด้านจะเป็นจำนวนเต็ม อย่างนี้พอหรือยัง อ่ะ อีกสักตัวก็ได้ค่ะ สมมุติว่าเป็นเลขแปดล่ะ แปด เห็นไหมคะ แปด แปดกำลังสองได้ หกสิบสี่ หกสิบสี่ลบหนึ่งก็ได้ หกสิบห้า นะคะ หกสิบห้าหารด้วยสองก็เป็น สามสิบเจ็ด จุดห้า นะคะ แปดไปหกสิบสี่ หกสิบสี่ บวกอีกหนึ่ง อันนี้ อันนี้คิด ขยับตัวเองหน่อยนะอ่าได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ถ้า หกสิบสี่ลบหนึ่งก็ได้ หกสิบสาม หกสิบสาม หารด้วยสองก็ได้ สามสิบ เท่าไหร่ดีอะ สามสิบหกจุดห้า นะคะ สามสิบหกจุดห้า โอเค ถ้านักเรียนคิดสูตรใหม่ๆได้ เอามาแชร์กันนะคะ เอามาแบ่งปันกันนะลูกนะ แล้วคุณครูก็จุดจุดจุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โอเคไหม อ่ะถ้าเลขเก้าล่ะคะ เก้า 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 แปดสิบเอ็ด ลบหนึ่งก็ได้ แปดสิบ ก็ได้ เก้า สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปมาดูอีกคนนึงค่ะ ก็คือสูตรของเพลโตนะคะ แต่ของเพลโตเนี่ยจะเหมือนพีทาโกรัสเลยก็คงจะไม่ได้ เพราะว่าถ้าอุตส่าห์คิดสูตรแล้วเหมือนกันก็จะกลายเป็นการก๊อปปี้งานนะคะ โอเค A B C ยังคงเป็นความยาวด้านนะ แล้วก็ C เป็นด้านที่ยาวที่สุดนะคะ ให้ n เป็นจำนวนเต็มโดยที่ n มากกว่าหรือเท่ากับสองเหมือนกันนะคะ งั้นครูลองเริ่มที่ n เป็นเลขหนึ่งดูซิเกิดอะไรขึ้น ถ้า n เป็นเลขหนึ่ง นะคะ ด้าน A ก็คือสอง เห็นไหม ด้าน A คือก็คือสอง ด้าน B จะเป็นศูนย์ ด้าน C ก็คือสอง เหตุผลเดียวกับด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้น n เป็นหนึ่งใช้ไม่ได้ นะลูกนะ n เป็นหนึ่งใช้ไม่ได้นะคะ n ก็เลยเริ่มที่เลขสอง อ่า ปั๊บ n เป็นสอง ด้านแรกก็คือ ความยาวด้านแรกจะต้องคือเลขอะไรลูก สี่ สี่ ใช่ไหมคะ สาม ห้า นะคะ อ่า ถ้า n เป็นสาม ต่อไปเลยค่ะ หก แปด สิบ ใครไม่ทันลองคำนวณดูนะคะ ลองคำนวณดูนะคะ n เป็นสี่ สี่ สอง ได้แปด สิบหก ลบหนึ่ง สิบห้า สิบหก บวกหนึ่ง เป็น สิบเจ็ด นี่คือเหตุผลทำไมที่มันจะต้องต่างกันอยู่สอง นะคะ ถ้า n เป็นห้าล่ะ สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นะคะ อ่ะ n เป็นหก สิบสอง สามสิบหก ลบหนึ่ง ก็ได้ สามสิบห้า โอเค อันนี้ก็ได้ สามสิบเจ็ด นะคะ แล้ว เอ่อ เจ็ด n เป็นเจ็ด ก็จะได้ สิบสี่ สี่สิบแปด แล้วก็ ห้าสิบ พอหรือยัง ไหนลองดูถ้า n เป็นสิบ นะคะ ตัวที่เราสนใจ ตัวจี๊ดเลยนะ ตัวนี้ อ่ะ ถ้า n เป็นสิบ ด้านหนึ่งจะกลายเป็น ยี่สิบ โอเค ถ้าได้ ยี่สิบ นั่นเลยอาจจะไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า อย่างที่คลิปที่แล้วที่คุณครูพูดถึงนะคะ มันก็จะกลายเป็น เก้าสิบเก้า กับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าสิบเก้า กับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ มีข้อสังเกตอีกนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะไป นักเรียนสังเกตตัวนี้นะคะ ว่าถ้าคุณครูจับเขาหารด้วยสอง เกิดอะไรขึ้นคะ มันจะกลายเป็นสาม มันจะกลายเป็นสี่ แล้วก็จะกลายเป็นห้า เห็นไหมคะ หอรมอเป็นเลขหนึ่งปุ๊บ จะกลายเป็นสาม สี่ ห้า อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ถ้าคุณครูจับหารด้วยสอง จับหารด้วยสอง นะคะเขาก็จะกลายเป็นห้า สิบสอง สิบสาม ถ้าครูจับตัวนี้หารด้วยสอง นะคะหารด้วยสองเขาก็จะกลายเป็น เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็ไปเหมือนกับด้านบนคือพีทาโกรัสได้คิดเอาไว้นะคะโอเคในการหาความยาวด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากนอกจากที่ จะใช้สูตรของเพโตรหรือพีทาโกรัสแล้วเนี่ยในระดับม.ปลายในระดับม.สาม นะคะเราสามารถใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติหาได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวถ้าเรียนสนใจนะคะคุณครูจะทำคลิปนี้อีกต่างหากนะคะสำหรับนักเรียนที่ต้องการหาความยาวของด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากโดยที่เรารู้แค่ด้านเดียวนะคะโดยใช้อัตราส่วนของตรีโกณมิติ มาช่วยด้วยนะคะ